พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
เส้นพาสต้าคุณภาพนะครับแล้วก็ทูน่าเนี่ยมีติดครัวไว้รับรองครับไม่อดตายแถมอร่อยได้หลายๆมื้อเลยครับสูตรที่นำมาฝากในวันนี้มีวิธีการทำที่ง่ายใช้เวลาไม่นานและนี่ก็คือพาสต้าทูน่ากระป๋องครับสูตรนี้เราใช้เส้นอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะครับวันนี้เส้นที่พลเลือกใช้เอลิเก้ไตรคัลเลอร์หมายเลขหกห้าหกจุดเด่นของเขานะครับก็คือการที่เป็นเส้นเกลียวเล็กๆแต่มาพร้อมกับสีสันสวยงามถึงสามสีนะครับสีเหลืองก็คือข้าวสาลีดูรัมนะครับสีเขียวก็คือผักโขมสีส้มคือมะเขือเทศครับน้ำเดือดแล้วนะครับเราก็จะใส่เกลือลงไปแบบนี้นะครับใส่เส้นลงไปครับผม ข้อดีของเส้นรุ่นนี้นะครับเขาใช้เวลาในการต้มให้ได้ระดับ al dente เพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นครับหลังจากครบห้านาทีนะครับสิ่งที่พลจะทำก็คือเราจะสะเด็ดน้ำเดรนน้ำออกนะครับแล้วก็น็อกด้วยน้ำเย็นครับต้มไปสักครู่หนึ่งนะครับตัวน้ำของเราเนี่ยเขาจะมีความข้นขึ้นเล็กน้อยพลจะตักน้ำต้มเส้นออกมาเล็กน้อยครับเวลาคนอิตาเลียนเขาปรุงพาสต้านะครับเขาจะใช้น้ำต้มเส้นในการปรับเนื้อสัมผัสของตัวซอสเขานะครับเราก็ตักมาเล็กน้อยครับตอนนี้เส้นของเราห้านาที al dente แล้วครับ ทูน่าที่พลใช้เนี่ยเป็นทูน่าในน้ำมันนะครับกรองเนื้อทูน่าออกนะครับแต่เราจะไม่ทิ้งน้ำมันนะครับเพราะว่าเราจะใช้น้ำมันที่เราเดรนออกมาตรงนี้นะครับในการผัดพาสต้าสูตรนี้ของเราครับเอาละครับกระทะใบย่อมๆนะครับน้ำมันที่เราเดรนออกมานะครับพลใส่ลงไปในกระทะประมาณสองช้อนโต๊ะครับซึ่งสองช้อนโต๊ะตรงนี้ถ้าเพื่อนๆดูลงไปนะครับเราจะเห็นว่าเขาเป็นน้ำมันที่ออกมาจากทูน่าด้วยส่วนหนึ่งนะฮะก็จะมีกลิ่นที่เฉพาะตัวนะครับเอาละกระเทียมสับใส่หอมแดงเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาวุธลับนะครับส่วนประกอบลับของเราถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับพลใส่แอนโชวีลงไปสองตัวครับถ้าใครชอบให้มีรสเผ็ดอ่อนๆนะครับพริกป่นนะครับเสร็จแล้วนะครับก็ผัดครับผมพอแอนโชวีโดนความร้อนนะครับก็จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆครับใส่เส้นพาสต้าลงไปนะครับและการที่เราจะให้รสชาติของเขาเนี่ยครับกระจายไปทั่วๆเราใช้น้ำต้มเส้นในการช่วยประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะนะครับคนให้เข้ากันเราไม่ต้องกังวลนะครับว่าน้ำต้มเส้นจะทำให้พาสต้าแฉะเพราะในระหว่างที่เขาร้อนๆเนี่ยครับตัวเส้นก็จะดูดน้ำเข้าไปนะครับ ยกออกจากความร้อนครับเอาละครับหลังจากนั้นนะครับเคเปอร์ทูน่าที่เรา drain น้ำไว้นะครับต้องบอกว่า combination ของพาสต้าและทูน่านะครับเราสามารถทำออกมาได้หลากหลายรูปแบบวันนี้นะครับเราทำให้มีกลิ่นอายแบบฝรั่งนิดๆโดยการปรุงด้วยผิวเลมอนนะครับใส่ผิวเลมอนลงไปน้ำมะนาวเลมอนนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะโหระพาอิตาเลียนนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีจะใส่เป็นพาสเล่ก็ได้นะครับโหระพาอิตาเลียนก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวนะครับสุดท้ายเราปรับรสนะครับด้วยเกลือพริกไทยง่ายๆเท่านี้เลยครับคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ เรียบง่ายแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน แต่เพื่อนๆต้องอย่าลืมนะครับว่าเมนูจานพาสต้าเนี่ยไม่มีทางอร่อยถ้าเส้นไม่ได้คุณภาพ เลือกใช้พาสต้าคุณภาพจากประเทศอิตาลีพาสต้าแอคเนซีนะครับ และนี่ก็คือพาสต้าทูน่ากระป๋องลองทำกันดูครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ